สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่องสาระงานช่างกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ผมห่างหายจากการ ลงคลิปไปนานพอสมควรเนาะ ก็จะมีแต่คลิป สาระคลิปสั้นลงนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยผมติดงานเยอะมากนะครับ ก็มี แฟนเพจคนหนึ่งนะครับ เขาบอกไปดูคลิปคลิปหนึ่งมาเนาะเป็นคลิปการประกอบระบบน้ำแอร์แวร์ที่ผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ ซึ่งพี่เขาเนี่ยยังมีข้อสงสัยนะครับ ว่าเราควรจะทำการตั้งห่างจากปั๊ม เท่าไหร่ดีนะครับ แล้วก็ควร ตั้งความสูง อยู่ที่เท่าไหร่ดีนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยถือโอกาสตรงนี้นะครับ มาแบ่งปันประสบการณ์เพิ่มเติม นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในส่วน ในสองส่วนนี้นะครับ ว่าควรอยู่ห่างเท่าไหร่แล้วก็ควรมีความสูงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเป็น ย้ำก่อนนะครับ ซึ่ง ที่ผมจะอธิบายเพิ่มเติมเนี่ย ผมจะอธิบายในฉบับของผมเลยเนาะก็คือเป็นในแบบที่ผมทำอยู่ประจำเลยก็แล้วกัน จะได้เข้าใจในง่าย ๆขึ้นนะครับ เป็นในส่วนที่ผมทำอยู่ประจำเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยเนาะ วิธีการติดตั้งระบบน้ำแอร์แวร์นะครับ ในสวนของเราเนี่ย อย่างแรกเลยที่เราต้องดูเนาะก็คือเราต้องดู ปั๊มของเราก่อนขนาดปั๊มนะครับสำคัญนะครับ อย่างที่สองคือ เราต้องดูว่าระบบน้ำของเราเนี่ยส่งไปไกลแค่ไหนหรือว่า ต้องใช้น้ำมากแค่ไหนทำงานนานแค่ไหนนะครับ ซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ปั๊มนี้ ก็ เป็นปั๊มขนาด 2 นิ้วนะครับ ระบบไฟ นะครับ ซึ่งระยะทางที่มันส่งไปเนี่ย ก็ความไกลเนาะ บอกเลยเนาะโคตรไกลนะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะโค้งไปตามสวนกระจายน้ำตรงนั้นนะครับ ไกลที่สุดเลยคือจุดนู้นนะครับ ที่ต้นไม้สูงๆนู่นเนาะ ระยะทางก็ บอกเลยว่าหลายร้อยเมตรเลยนะครับ หลายร้อยเมตรเลย โอเค เดี๋ยวเรามาอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้สักนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ วิธีการติดตั้งฉบับของผมเนี่ย ถ้ากรณีที่ส่งน้ำไปไกลๆนะครับ แอร์แวร์ตัวแรกที่ผมจะทำการติดตั้งคือ ตัวที่มันใกล้กับปั๊มน้ำคือระยะความห่างเนี่ย ผมจะให้อยู่ที่ประมาณ 1 เมตร ถึง 2 เมตรนะครับ อยู่ประมาณนี้ นะครับ ถามว่า แอร์แวร์ตัวแรกเนี่ยอยู่ประมาณนี้เนี่ย มันช่วยในเรื่องอะไรนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยหลาย ๆ คลิปที่ผมทำไปนะครับ ผมก็จะอธิบายแบบนี้เหมือนเช่นเคยนะครับ แอร์แวตัวแรกเนี่ยที่ผมใช้อยู่ประจำเนาะก็มันจะช่วยในเรื่อง ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับหรือว่ามันจะช่วย save ปั๊มน้ำของเราเนี่ย กรณีที่ปั๊มน้ำของเราทำงานนานๆนะครับ ซึ่งปั๊มน้ำพวกนี้เนี่ยใช้ระบบสวนเนี่ย ทำงานเป็นวัน เป็นวันเป็นคืนเลยเนาะข้ามคืนก็มีนะครับ ซึ่งแอร์แวตัวแรกเนี่ยมันจะช่วย save ปั๊มน้ำของเรา นะครับ ไม่ให้มันทำงานหนักเกินไปนะครับ มันสามารถช่วย save ตรงนี้ได้เนาะ ซึ่ง ที่ทุกคนถามมานะครับที่แฟนเพจถามมาเนาะว่าแอร์แวเนี่ยความสูงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยที่ผมทำเนาะ ถ้าเราซื้อท่อมานะครับ ผมก็จะทำการตัดครึ่งเลยก็คือแบ่งครึ่งออกไปเลยนะครับ ท่อหนึ่งเส้น ก็จะทำการแบ่งครึ่งเลยนะครับ ก็จะได้หนึ่งคู่ออกมาอย่างนี้ อันนี้ตัวแรกนะครับ อยู่ความห่างที่ประมาณ 1 เมตรถึง 2 เมตรนะครับ ระบบที่ผมใช้ประจำนะครับ กรณีที่ส่งน้ำไปไกลๆนะครับ จุดที่ 2 ที่ผมจะไปตั้งนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 150 ถึง 250 เมตร อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็เช่นเคยความสูงเท่ากันใช้ท่อ 3 นิ้วเหมือนกันนะครับ เป็นปั๊ม 2 นิ้วนะครับ ใช้ท่อ 3 นิ้ว เป็นตัวแอร์แวนะครับ ซึ่ง ตัวที่ 2 ผมจะให้อยู่ที่ประมาณ 150 เมตร ถึง 250 เมตรนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ส่งน้ำไปไกลๆนะครับ ก็สามารถทำเพิ่มได้นะครับ สามารถทำเพิ่มได้ เพราะว่าระบบน้ำเนี่ย มันจะเบาหรือจะแรงเนี่ย ขึ้นอยู่กับระบบน้ำแอร์แวของเรา ซึ่งช่วยได้มากนะครับ ถามว่าทำไมต้องไปอยู่ที่150ถึง250 เมตรเนาะ หลังจากที่มันส่งไปจากเจ้าตัวแอร์แวตัวแรกเนี่ย มันจะไปเบาอยู่ช่วงนี้พอดีเลยนะครับ คือมันจะไปเบาน้ำมันจะไปลดแรงหรือว่าเบาในช่วงประมาณ 150ถึง250 เมตร ช่วงนี้พอดีนะครับ เราก็เลยไปทำการใส่แอร์แวจุดนั้นอีกหนึ่งจุดหนึ่งนะครับ เพื่อให้น้ำของเราเนี่ย เกิดแรงที่มันสม่ำเสมอตลอดนะครับ โอเคเนาะ ก็สำหรับใครที่ ยังมีข้อสงสัยอยู่นะครับ ยังไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถหาคลิปเก่าๆของผมดูได้นะครับ ผมเคยทำคลิปสอนระบบน้ำแอร์แวประกอบน้ำระบบน้ำแอร์แวเนี่ยอย่างละเอียดเคยสอนไปหนึ่งคลิปแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจตรงไหน หรือสงสัยตรงไหนอีกนะครับ ก็สามารถส่งข้อความมาทางแฟนเพจโดยตรงก็ได้นะครับ มาพูดคุยกับผมโดยตรงก็ได้เลยเนาะผมก็จะทำการตอบกลับให้ทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ หรือว่า เม้นไว้ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ โอเคเนาะคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ มาแบ่งปันหรือว่ามาอธิบายเพิ่มเติม ระบบน้ำแอร์แวให้ฟังนะครับ ในฉบับของผมนะครับพยายามว่านี่คือฉบับของผมเลยเนาะที่ผมทำอยู่ทุกที่นะครับ โอเคสำหรับใครที่มีข้อมูลดีๆนะครับ มีความคิดดีๆ ในการประกอบระบบแอร์แวเนี่ยอยู่ ยังไงบ้างในแบบของตัวเองนะครับ ก็สามารถแบ่งปันความรู้กันได้นะครับ โอเคนะครับ ใครที่อยากให้ผมสอนคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถเมนไว้ได้ เช่นเคยนะครับ ผมจะทำการ สอนให้ทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ โอเคนะฮะแล้วเราเจอกันใน EP ถัดไปครับผม